Those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Prow Prig poo นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Royal Pass ซีซั่น 18 นะครับ เรามาเริ่มที่ Royal Pass เอ๊ะ เลเวลแรกก่อนนะครับ เราจะได้เลือก 2 ชุดนี้นะครับ ผมว่าชุดสีชมพูน่าจะสวยกว่านะครับ มันดูแบบมีลวดลายเยอะกว่า กับ skin ปืนอาร์คครับ skin ปืนอาร์คไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ เลเวล 5 ก็จะเป็น โปรไฟล์นะครับ เลเวล 10 จะเป็นตุ้งติ้งแบบกีตาร์นะครับ กีตาร์ไฟฟ้า มี 3 สาย เลเวล 15 ก็จะเป็นกรอบรูปซีซั่น 18 นะครับ เลเวล 20 ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ กระเป๋าปีนภูเขาขึ้นเขาอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้สวยมากนะครับ โอ้โห เลเวล 25 ท่ากวนตีนมากเลยครับ เลเวล 30 ก็จะเป็น skin เครื่องบินนะครับ มีที่วัดหัวใจด้วยใช่ไหมเนี่ย กับร่มนะครับสำหรับสายฟรี เลเวล 35 ก็จะเป็นเหรียญนะครับ 40 ก็จะเป็นรูปไอ้แก่นะครับ <laughs> เลเวล 45 สำหรับสายฟรีอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็น skin ปืน VSS นะครับ เลเวล 50 ก็จะเป็น ชุดนะครับ 2 ชุดมาให้เลือกอีกแล้ว เพราะว่าสีชมพูน่าจะสวยกว่าอีกแล้วนะครับ เลเวล 60 ก็จะเป็นหมวกกันน็อกนะครับ โอ้โห สวยอยู่นะครับ พอๆกับซีซั่นที่แล้วเลยนะครับ เลเวล 70 ก็จะเป็น ระเบิดควันแบบนี้นะครับ โอ้ เลเวล 80 ก็จะเป็น skin Kar 98 นะครับ skin Kar 98 ก็ ไม่ได้มาให้เห็นนานแล้วนะครับ ครั้ง ตอนนั้นซีซั่น 3 นะครับ มันเป็น ถึงเวล 100 ถึงได้ skin Kar 98 สีทองนะครับ ตอนนั้นผมเอาไม่ทันครับ มันจบซีซั่นก่อนนะครับทำภารกิจไม่ทัน เสียดายมากเลยครับมาซีซั่นนี้ก็ มี skin Kar มาแล้ว เลเวล 85 ก็เป็นท่าสีไวโอลินครับ แต่มันก็ไม่มีไวโอลินให้เลยครับ สายขาดแล้วมั้งนะ เลเวล 90 ก็จะเป็น ทรงผมแรปเปอร์นะครับ <laughs> เลเวล 100 ก็จะเป็นชุดเลยนะครับ นี่ท่าเต้น สวยอยู่นะครับ ผ้าคลุมก็ ปลิวอยู่นะครับ แต่ปลิวไม่แรงมากครับ จะมีกระเป๋าให้แลกด้วยนะครับ 3,800 RP นะครับ สวยอยู่นะครับ แล้วก็ กล่องแบบซีซั่น 12 นะครับ กับซีซั่น 11 ซีซั่น 9 ด้วยนะครับ เป็นชุดมาให้ ย้อนหลังนะครับ กับ skin ปืน skin รถ skin เครื่องบิน skin กระทะนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ซีซั่น 12 นะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้ซีซั่น 11 12 12 9 หมวกก็เฉยๆนะครับ 9 9 12 ก็น่าจะมีแค่นี้แล้ว นี่ครับก็จะมีให้แลกอยู่นะครับ แต่ก็แพงอยู่นะครับ อันดับ 1 ไป 2 ล้านแล้วครับตอนนี้ โอ้โห สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมมีอะไรจะบอก ถ้ากล่องพรีเมียม เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ถ้ากล่องพรีเมียมใหม่มา ผมจะมาเปิดให้ทุกคนดูนะครับ ถ้ากล่องมันสวยนะครับ ตอนนี้ผมสะสมได้ ประมาณ อันนี้ 110 ใบนะครับ กับ 8 กล่องนะครับ รวมเป็น 19 กล่องนะครับ แล้วก็ภารกิจอีกต่างๆนะครับ ผมใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะครับ อ๋อ ลืมรีวิวเลยครับ skin อัค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนถือ แล้วก็ชุด สวยอยู่นะครับ แต่มันเด่นไป แล้วก็หมวก แว่นตา กระเป๋านะครับ เลเวล 2 เลเวล 1 ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ห้อยด้วยครับ นี่ โอ้ก็จะเป็นกีตาร์แบบนี้นะครับ โอ้สวยอยู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย